ดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของ GamexCaster นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า REQIEM นะคะ โอเค ความน่ากลัวและความตื่นเต้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเล่นเป็นคนเดียวนะคะวันนี้ เพราะว่ามันจะได้เดินเกมไวๆเนาะ ทางวาร์ปเนี่ยเหมือนว่าเราจะเข้ามาในคุก เนาะ
John, I want you to know we're only trying to help.
จอห์น มีอะไรฉันช่วยหรือเปล่า
How has life been in the prison?
I haven't been getting much sleep.
ชีวิตของนาย เป็นยังไงบ้าง
I'm sorry that's the case, John. If you would describe some of the dreams you've been having, it would really assist us in helping you.
เหมือนว่าจอห์นเนี่ยที่เป็นชุด สีส้มเนี่ยจะมีปัญหาทางจิตนะคะ
I was at the end of a road.
เด็กๆ
I couldn't tell what time it was or where I was.
แต่ว่าด้วยความหนึ่งคือเขาเหมือนกับประมาณว่าโดนตาหน้าว่าเป็นคน
Everything was so dark. I looked down, and in my hands
เขาเรียกว่าอะไร
was an axe.
เป็นคนโรคจิตอะโดนตาหน้าว่าเป็นคน
I was covered in blood.
โรคจิตเขาเลยได้มาอยู่ที่นี่นะคะ
There was a man kneeling in front of me.
แต่ความเป็นจริงเขาดูปกติ กว่าคนอื่นเยอะเลย
His eyes were looking up at me, but somehow he was seeing through me.
ให้เดาๆหน่อยน่า จะเป็นที่นี่น่าจะเป็น
And on his face was a look of sheer horror.
เหมือน คุกสำหรับ คนโรคจิตนะ คะ
He was holding his intestines in his hands.
หรือป่วยทางจิต
I didn't recognize who it was until now. It was you.
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ๊ยมีคนแหกคุกด้วยเด็กๆ แล้วนายคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ อ้า โอ๊ย ทำไมมืดจังเลยอ่ะที่เนี่ย Tap use โอเค ต้องไปเปิดประตูผู้คุมเหรอ Objective จุดประสงค์ก็คือ turn the power on นะคะ ก็คือ ต้องไปเปิดไฟเนาะ อันนี้มันเป็นคุก โอ้โห ไว้นอนกับขี้เฉยๆนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยมันเอาหัวโขกกำแพงอ่ะ มันโรคจิตเกินไปอ่ะ คนนี้น่าจะเสียสติไปแล้วนะคะ ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ โอ๊ย โอ้ตายแล้วรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า อันนี้คืออะไร administration เหรอ นี่ไง warden แปลว่าผู้คุมนะคะ โอ้ยไม่ได้เหรอ turn off power off อันไหน power อันเนี้ย โอเค power โอเค interact เลยนะคะ ปฏิสัมพันธ์นะคะ โอ้ย ใครอะ อุ้ยเดี๋ยวแอบก่อน เปิดประตู นี่กุญแจ มันมาทางนี้แล้ววะเด้ ตายแล้วมันมาทางนี้ โอ๊ย โอ๊ยอย่าทำอะไรฉันเลย อ้า เหมือนว่าเราจะสามารถรับ damage ได้3ครั้งนะคะ เราต้องกลับไปที่ห้องเดิม เฮ้ย มันใส่หน้ากากปลอดเชื้อนะแสดงว่ามันจะต้อง เกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยอ่ะมันน่าจะมีแบบ ฉีดสารพิษที่นี่หรือเปล่าหรือลมควันที่นี่ก็ไม่รู้นะคะ แล้วเราจะทำยังไงในเมื่อมันเข้ามาที่เนื้อ โอ้ย เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ทางนี้ เราต้องไปทางนู้นเหรอ ทางเก่าเหรอ ใช่ไหม อันนู้นใช่ป่ะ เปิดประตูเถอะหนู อุ๊ยอะไรอะ อุ๊ยนั่นมันโดนฆ่าแล้วอะ ภูสามริเวอร์คันโยก3อันเพื่อเปิดประตูทางออก อะไรอะคันโยกอันไหนวะเนี่ยเอาแล้วไม่มี แล้วจะไปยังไงอะ ต้องใช้แฉลงเหรอ โอ้ยตายแล้ว แล้วแฉลงมาอยู่ที่ไหนอะโอ้นี่ไงคันโยกอันนึง เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ย เอา มันหลอนนะมันอยู่คนเดียวอ่ะมันเล่นคนเดียวด้วยอยู่คนเดียวด้วย มันมาแล้ว มันมาทางไหน หวังว่ามันจะไม่เห็นนะ อ๋อมันเข้าไปในนั้นแล้วโอเค โอ้ย ขวดยาอะไรเนี่ย อันนี้ไง เดินเฉยๆก็เจอเนาะ ผีมันไปทางนู้นแล้วมันไปทางไหนอะ อุ๊ยมันมาแล้ว ไหนดูขอดูหน้าตาดิ มันบังอ่ะอุ้ยทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยอะ แล้วมันใส่แมสทำไมอ่ะ โควิดเหรอ มีคนตายเพียบเลย อ๋อแล้วทำไมไม่เปิดไฟฉายวะ แม่ไม่อ่านสตอรี่เยอะนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันอะไรมั่งเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่เนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทางออกเหรอ เราเหลืออีกกี่อันคันโยกนึงนี่ แล้วชะแลงอยู่ที่ไหนล่ะ ผีมันไปไหนแล้ว ชะแลงไปไหน ไม่ใช่ชะแลงไปไหนชะแลงอยู่ไหน ตรงห้องนี้นะทุกคน แล้วก็มีแต่ศพว่ะศพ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  โอ้ยหัวขาดเลย โอ้ย เอ้า โอ้ยโดนทีเดียวตายเลยเหรออันเนี้ย โอ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเค ตอนนี้ต้องการชะแลงอ่ะชะแลงอยู่ที่ไหน ไม่มีชะแลงอ่ะทุกคน แล้วไฟมันบั๊กปะเนี่ย ไฟบั๊กด้วย เออ ไฟมาแล้วนะคะ ไฟมันบั๊กอะ ฮะ อ๋อ ฆาตกรอยู่ตรงนู้น ผีอยู่ตรงนู้นนะคะ ห้องนี้มันก็ไม่มีค่ะ เอ้ย อีหามเดินมาทำไมเนี่ยท่านเนี่ย นึกอยู่ๆก็หันหลังเนาะ โอ้ยตายแล้วคนเล่นก็เหงื่อแตกเลยทีเนี้ย โอ้ยมันอยู่ไหนวะ แฉลงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ มันมีข้อความบอกอยู่ ผีก็ต้องเจอ แฉลงก็ต้องหา ไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ ผีมาทางนี้ แล้วโต๊ะ โอ้ย มันต้องวางไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ ดูทรงแล้ว โอ้ย มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง หาทั่วที่ทั่วแดนเลย แล้วห้องนั้นมันอยู่ไหนอะ ใช่ไหม เออ ห้องนี้แหละ ถูกแหละ โอเค มันไปละ จำได้ว่าห้องนั้นมันจะมืดๆเนาะ ใช่ไหม หรือว่าประตูทางออกมันอยู่ฝั่งนู้น ผีมันไปฝั่งนู้นแล้วทุกคน โอ้ยนั่นไงมันอยู่ทางนู้นประตูอ่ะ มาเดินโซนประตูอยู่นะคะ ต้องรอนิดนึง เพราะว่าเราไม่สามารถเดินผ่าผีได้เนาะไม่ใช่ผ่าฝี เอ้าชะแลงอยู่ตรงนี้ เราก็เดินมาตั้งหลายรอบแล้วนี่หว่าเนาะตรงเนี้ย อีไฟเนี่ยแหละมันบั๊กเราเนี่ยมันก็เลย ทำให้เรามองไม่เห็นนะคะ มาแล้วอะทุกคน มันเหมือน SCP เลยเนาะ แต่อย่างว่ามันก็ไม่แปลกหรอกที่นี่ที่มันเหมือน SCP อ่ะ เพราะมันเป็นโรงงานโรคจิตไอ้นี่โรงพยาบาลโรคจิต โยเฟโยฟออะไรอะทำไมมีแต่หัวคนเต็มไปหมดเลยอะทุกคน
John, if you can hear me, your brain is now fully merged with the device. Your dreams and your concept of reality have become so deeply intertwined that you can no longer differentiate the real from the imaginary.
เหมือนว่าสมอง เราอะกระทบ กระเทือนแล้วเราฝัน เฟื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันน่ากลัวเหลือเกินใครมันเป็นคนทำวะเนี่ย
John, thank you for your cooperation.
เฮ้ยตายแล้ว อะไรวะเนี่ยทุกคนระวังเรา
You may now be disposed of.
โอเค จบไปแล้วนะคะภาคหนึ่งเนาะ chapter 1นะคะ น่าจะมีภาค2ต่ออยู่แต่ว่าเราต้องรอให้เขาอัปเดตอีกนิดนึงนะคะ โอเค สนุกมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกนะคะโอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ